เพื่อเตรียมความพร้อมในฤดูกาลหน้านะครับ อันนี้ผมโฟกัสในเรื่องการระดมทุน เอาแบบชัดเจนเลยครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ พี่น้องเข้าใจว่าเฮาหรือตัวของผู้ใหญ่บ้านแม่พรเองนะครับ เฮาเดินทางมาจากศูนย์ โดยต้นทุนไม่มีนะครับ โดยต้นทุนไม่มีนะครับ อันนี้เว้าให้ฟังแบบชัดเจน ขอเว้าอีก แล้วก็ฤดูกาลแรก มันก็ถือว่าผ่านพ้นไปเกือบ 100% แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เฮาสิเฮ็ดวิธีการใด ผมก็บวกลบคูณหารนะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ก็เลยมาเว้ากับพี่กับน้อง ผู้ที่เพิ่นมีทุน เพิ่นมองหาธุรกิจทางด้านธุรกิจนะครับ ตอนนี้ผมบอกแบบชัดเจนว่า ผมเปิดรับนายทุนที่จะมาร่วมสร้างกับเพชรลำเพลิน อันนี้เว้าให้พี่น้องเข้าใจเลยว่า เปิดรับนายทุนที่จะมาร่วมสร้างกับเพชรลำเพลิน พี่น้องต้องมีฮู้ว่าช่องทางการทำธุรกิจนะครับ เดี๋ยวนี้หมอลำเป็นยุคฟีเวอร์ของหมอลำนะครับ มีโอกาสสูงที่จะทำธุรกิจนะครับ ประสบความสำเร็จในด้านนี้นะครับ พี่น้องเห็นหลายๆ วงที่เพิ่นกระตุ้นกระเตื้องขึ้นมา เห็นหลายๆ องค์กร ล้วนแล้วก็เป็นธุรกิจหมดทุกอย่างนะครับ ล้วนแล้วเป็นธุรกิจหมดทุกอย่าง ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ผมกะสิเว้าให้พี่น้อง FC แฟนคลับฟังเลยว่านะครับ คนที่อยากมาร่วมสร้างกับเพชรลำเพลินในฤดูกาลที่ 2 ทักมาหลังไมค์หาผู้ใหญ่บ้านเลยครับ ทักมาทางแชทผู้ใหญ่บ้านโดยตรงครับ ผู้ใหญ่มานพชัย บ่ว่าสิเป็นเบอร์โทรศัพท์ 0885335199 0885335199 นี่คือความชัดเจนนะครับ ในการระดมทุน และกันในช่วงนี้นะครับ เฮากะสิทำกลุ่มปิด ทำกลุ่มปิดเพื่อนะครับ ต่อยอดในการแสดงนะครับ หลังจากที่เราได้หยุดการแสดงในช่วงนี้นะครับ เฮาบ่ได้ปิดฤดูกาลนี่ครับ บ่ได้ว่าปิดฤดูกาลนะครับ เฮากะสิสร้างความม่วนความบันเทิงบนเวทีคือเก่าเหมือนเดิม เฮาก็บวกลบคูณหารหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องบางคนที่เพิ่นเข้าใจกันก็ว่าอยู่ที่ทุนนะครับ ผมก็ยอมรับว่าเรื่องทุน แต่เรื่องที่ผ่านมาคือความชัดเจนหลายสิ่งหลายอย่างคือหมอลำ ผมเปิดโอกาสแล้วเด้ครับ ตอนนี้คือผมเปิดโอกาสให้คนที่มีทุน เฮียหน่อยเพิ่นไปสร้างวงอื่นแล้วครับ อันนี้ผมบอกแบบชัดเจน แกไปทำสามวงแล้วคือ รัตนศิลป์นกยุงทองแล้วก็ หนูพันธุ์วิเศษศิลป์อันนี้แบบชัดเจนเลยครับบ่อันนี้คือเฮายกข้ามไปเฮาเว้าเรื่องของเฮาเลยเฮาเว้าเรื่องผู้อื่นได้เลยครับ อันนี้ผมแบบชัดเจน นะครับ พี่น้องที่คอมเมนต์กันเข้ามาเฮาข้ามไปเลยนะครับ คือการระดมทุนเราจะหานะครับ ผู้จะร่วมทุนที่จะมาซอยสร้างซอยสู้กับเพชรลำเพลินพี่น้องนะครับถ้าได้ยินแชร์กันออกไปครับเพราะว่า ในส่วนของการทำธุรกิจณตอนนี้ เฮามีช่องทางเฮา นะครับทำคะแนนมาไว้ให้แล้ว มีอย่างเดียวคือต่อยอดแค่นั้นครับ มีอย่างเดียวคือต่อยอด พี่น้องมองบ่หลายดอกครับ ผมเห็นแล้วบ่หลาย ใครจะถ้าจะทำธุรกิจร่วมบ่หลายครับ บ่อยากตอบโต้บ่อยากเว้าในส่วนของที่หลายสิ่งหลายอย่างเรื่องที่ผ่านมาครับ เรื่องการออกการเข้าคำว่าเป็นวัฏจักรบ่ นะครับ ถ้าทุกวง นะครับ บางครั้งบางที่คือมันเป็นระบบใหม่นะครับ การไปการมาเราไม่ได้ทำสัญญา เราสัญญามาด้วยใจ นะครับ การไปการมาแต่ละคนเขาก็ ทุกคนก็อยากมีจุดยืนและจุดเด่น คำว่าจุดเด่นครับของศิลปิน มันถ้าทุกคน นะครับ มีจุดเด่นเบิดวง ด้วยความสามารถแตกต่างกันครับ มันก็สิยากอยู่ในการทำของหัวหน้าครับบ่แม่นว่า10คนจะให้ เด่นเบิดทุกคน คำว่าการบริหารมันเป็นไปได้ยากสำหรับผู้บริหาร แต่คำว่าจุดเด่นของแต่ละคนมันมีเรียงลำดับตามความสามารถครับ พี่น้อง บ่ว่ากัน นะครับ ปัญหาก็มีไว้แก้อยู่แล้วครับ สำหรับผม ผมสู้ต่อไปอยู่แล้วครับ คนเก่าไปคนใหม่ก็ต้องเข้ามานะครับ คนอยู่ก็ต้องมีการพัฒนาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของใครของมัน เป็นจุดตัวของใครของมันอยู่แล้วนะครับ ผมบ่อยากให้ไปตีโจทย์ตีข้าว บ่อยากให้ไป โหมตัวนั่นตัวนี้หรอกครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว มันเป็นวัฏจักรของ วงการ นะครับ มันเป็นวัฏจักรของวงการ เฮาสิมองถึงว่า ผู้ใหญ่บ้านดูแลไม่ดี ผู้ใหญ่บ้านจังสันจังซี่ ผมบอกเลยครับ ผมก็เคยบอกกับพี่กับน้องอยู่ว่า คือเรื่องเดียวคือเรื่องค่าใช้จ่าย อันนี้ผมขอย้ำอีกว่า เราต้นทุนมาจาก นะครับ มาจากศูนย์ ผมพาไปลงวิก ผมพาไปหาเสียง ไปหาซื้อเสียงครับ ลูกๆทุกคนผมบอกเลยครับ มีแค่อันนี้บอกให้พี่น้องฟัง ที่เคยใช้คำว่า งานนี้ไม่ได้ผมไม่เอา มีแค่ข้าวเจ้ากลับไป อันนี้ผมยกตัวอย่างเลยครับ มีแค่ข้าวเจ้ากลับไป อันนี้ทุกคนก็ดีเบิดแต่อันนี้ผมขอยกตัวอย่าง แต่คำว่าใช้คำว่ามื้อนี้พ่อขาดทุนเด้อพ่อบ่ได้คน บ่มีดอกผมเอา100เดียว2เอา100 300บ่มีครับผมบอกผมก็ยังจ่าย นะครับอันนี้คำว่าผมยังจ่าย ผมก็บอกว่าผมจะจ่าย บางครั้งผมก็ต้องติดค่าตัวผมก็ยอมรับ เพราะว่า ผมก็พาไปหาซื้อเสียงหาเงินครับ ผมก็เคยบอกอยู่ประจำผมเคยไล่ไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับผู้บ่เข้าใจก็คิดว่าเพิ่นพาเฮาไปเพิ่นคือบ่จ่ายตังค์เฮาเพิ่นคือติดค่าโตเฮา ซึ่งคำว่าค่าโตก็เห็นนำกันครับว่าเฮา ไปหาชื่อเสียงพ่อต้องพาไป ล้มลุกคลุกคลานไปเคลียร์พื้นที่ไปเคลียร์ตำรวจไปเคลียร์ที่แต่ละเที่ยก็สิได้แสดงสร้างความลำบาก นะครับ นี่คือ ผมก็อยากรู้คือกันครับว่า ทุกคนที่ออกไปนี่ใจเขาเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องเงินอย่างเดียว นะครับบ่ว่ากัน คันเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวผมยอมรับอันนี้คือผมยอมรับ ความจริง แต่ผมก็บอกแล้วผมจะหาเคลียร์หาจ่าย ในช่วงนี้จะให้จบทุกอย่าง นะครับ ผมกล้า คุยในโซเชียล ผมกล้าเว้า ออกไปทางโซเชียลเพราะว่าเราเป็นหมอลำปีแรกการทำต้นทุนแล้วก็ผมทำหมอลำวงที่ใหญ่ให้มีชื่อเสียงระดับนี้ ทุกคนต้องมองย้อนหลังด้วย นะครับต้องมองย้อนหลังตัวเอง บ่ใส่ว่าพ่อกับแม่ ไม่ดูแลผมบอกเลยครับการอยู่การกิน ผมเลี้ยงดูปูเสียอยู่ตลอดบ่ให้ขาดปากขาดต้องแม่ครัวมือละ5 คน 10 คน นะครับเราจ้างมาเราให้ดูแลตลอดพี่น้องที่ ในส่วนของ การติดตามศิลปิน นะครับบ่ว่ากันดอกครับออกไปแล้วก็คือปกติบ่ต้องไปคอมเมนต์นะครับการแน่แท่งกันดอกเฮาต่างคนต่างหาอยู่หากินของใครของมันถ้าไปอยู่วงอื่นทำตัวดีศิลปินที่ดีมี ข้างหน้าข้างหลังที่ดี นะครับก็จบไปบ่มีปัญหาครับ ผมบ่ได้ไปมีอคติกับใครทั้งสิ้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ก็บ่ต้องมาโต้แย้งหรอกครับเพราะว่าผมก็สิสร้างฐานใหม่ สร้างระบบใหม่ นะครับผมสร้างระบบใหม่ผมจะไม่ให้มีปัญหาแบบนี้แน่นอนต่อไป นะครับผมบอกพี่น้อง FC แฟนคลับเลยและก็ศิลปินหรือทุกระบบที่เข้ามาอยู่กับผมใหม่ ต้องมั่นใจในตัวของการทำงานในปีที่2ครับผมการันตีแล้วครับผมบ่พาย่างไปเหยียบน้ำกันแล้วกัน นะครับ ผมพาย่างไปสู่ความเจริญยิ่งใหญ่กันแล้วกันครับ ผมพาไปหาเงินไปสร้างชื่อสร้างเสียงให้แน่นอนผู้เก่า นะครับต่อไปก็ต้องอัพเจ้าของแล้วก็เป็นศิลปินที่มีคุณภาพ ผู้ใหม่เข้ามานะครับ ก็ต้องมีคุณภาพ ฉะนั้นแล้วครับมื้อนี้ อยากให้พี่น้องทำความเข้าใจโดยตรงเลย ว่าผมมาแจ้งข่าวพี่น้อง ในการเดินหน้า ฤดูกาลที่ 2นะครับของเพชรลำเพลิน ใครที่อยากร่วมสร้างทุน มาเป็นครอบครัวของเพชรลำเพลินเชิญครับ ผมต้องเดินหน้าอยู่แล้วละครับ มันถอยหลังบ่ได้ดอกครับ อันนี้คือในนามผู้บริหาร จริง ๆ แล้ว อันนี้ผมแค่แจ้งข่าวพี่น้องนะครับ บางคนบางท่านเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะว่า มันเป็นเพราะอะไรสาเหตุที่มาแล้วก็ เราจะปรับระบบใหม่ นะครับ ผมก็บอกกับลูกๆทุกคนที่เขายังคงอยู่ นะครับบอกกับบุคลากรหรือสมาชิกครอบครัวที่ยังอยู่ตอนนี้ก็ยอมรับว่า เราอยากมีวงใหญ่ที่จะ ไปนำเสนอผลงาน นะครับ ถ้าวงขนาดกลางมันแข่งขัน การแข่งขัน มันยากที่จะมีการว่าจ้าง พี่น้องเข้าใจแล้วครับ มันยากต่อการว่าจ้างการตัดสินใจของพี่น้องซุมื้อนี้เขาเอาผลงานหน้าเวทีเขาเอาระบบ เอาความหลากหลาย นะครับสำหรับวงใหญ่เด้กะไลฟ์สดก็ยอมรับอยู่ครับอยู่ว่าไลฟ์สดไลฟ์สดกลุ่มปิดอย่างนี้มันอยู่ที่คอนเทนต์อยู่ที่เรื่องเล่าอยู่ที่ นะครับตัวของบุคคลที่เฮ็ดให้พี่น้องติดอกติดใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าในส่วนวงใหญ่มันประกอบกันด้วยความยิ่งใหญ่อลังการ คนต้องหลาย นะครับบ่ได้ว่าหน่อยหน่อยแล้วก็หน่อยมันก็ค่าจ้างประมาณนั้นแหละครับ มุมมองเวทีขนาดนี้มันเป็นการเปรียบเทียบเครื่องเสียงขนาดนี้ องค์ประกอบชุดการแสดงขนาดนี้ มันก็เป็นอีกเกรดหนึ่งดีอยู่ มั่นใจเลยนะครับ มั่นใจเลยถ้าคุณมีคุณภาพพอ นะครับ อยากสร้างชื่อเสียงระดับวงใหญ่ นะครับ เข้ามาเลยครับ ต้องมั่นใจในตัวผู้ใหญ่บ้านในฤดูกาลที่2นะครับ ผมจะปรับเปลี่ยนระบบใหม่เบิด นะครับ เพื่อจะ ให้ทุกคนได้เข้าใจว่านี่คือการทำงานในฤดูกาลที่2นะครับ